สวัสดีครับ พบกับบ่าวติ๊กครับ มื้อนี้จะพามาเก็บบักแตงครับผมนี่ แตงบ่าวติ๊กได้เก็บแล้วครับนี่ บ่งามปานใดดอกครับนี่โอ้ ใบมันคือเหลืองแห้งอะเนาะ ล่างเก็บได้ บ่หลายปานใดดอกครับนี่ เบิ่งหน่วยบักแตงโอ้ รอบแรก เก็บบักแตงรอบแรกครับผมนี่ คือบ่พี่น้องหน่วยมัน เป็นจังได เบิ่งผ้าเบิ่งหน่วยก่อน สิเก็บออกหน่วยใหญ่ๆมัน ใบก็เหลืองฝนตกห่ำ โอ้ยเนาะ ตัดออกเบิ่งก่อน ใบบ่งามดอกพี่น้องเอ้ย ฝนตกแห้ง ตกหลาย พื้นที่เชิงแฉะ แฉะโพด ติ๊กสิพาเบิ่งหน่วยบักแตง เก็บบักแตง แตงบ่ติ๊ก รอบแรกรอบแรก พาชมเบิ่งหน่วยบักแตงพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตกมาใบบ่เหลืองก็สิ ผลผลิตก็สิหลายกว่านี้อยู่ ใบเหลืองเฮ็ดยากพี่น้องเอ้ย เฮ็ดมันคือเฮ็ดยากแห้งอะแท้ แตง หน่วยก็กำลังดก ฝนฟ้าอากาศบ่เป็นใจแท้เนาะเนาะ ใบบัวเหลืองก็สิได้เก็บหลายอยู่พี่น้องเอ้ย หลังจากพามรสุมฝนตกมาบักโดนนึงบัด ใบเหลืองเนี่ยโอ้ เบิ่งหน่วยบักแตงบ่ติ๊กโอ้เป็นจังไดพุ่นหน่วยใหญ่บ่ ผู้ใดที่ กำลังสิปลูกช่วงนี้เฮ็ดยากแฮงครับ ฝน พายุเข้า ว่าหน่วยกระดกก็งามอยู่ครับ ถ้าแม่นฝนบ่มานี่แฮงแต่สิดกแฮงโอ้ย พู้น หน่วยเป็นตาออนซอนดิ ลาดฟาดอยู่ มีตั้งแต่หน่วย แต่ว่าฝนฟ้านี่ติบ่เป็นใจ เฮ็ดให้โรคให้ภัยมาหาบักแตง แต่ว่าก็ยังได้เก็บอยู่ครับพี่น้อง บ่งามคือเพิ่นดอก บักแตงก็ได้ เบิ่งน้ำฝน ต้นน้อยๆหนึ่งก็เป็นหลายหน่วยอยู่พู้น หน่วยน้อยๆก็หลาย โอ้ย พู้นหน่วยพี่น้องเอ้ยมีแต่หน่วยงามๆ หน่วยน้อยๆก็กำลังหลายครับผมพี่ ดูแลยากแท้ฝนตก หน่วยดอกหลาย แต่ว่าแฮ่งสิได้เก็บ บ่โดนปานใดดอกแนมเบิ่งทรงแล้ว โอ้หม้องนี้มันคือดกแฮงแท้พี่น้องเอ้ยพู้น มีตั้งแต่หน่วยบัด นี่ หน่วยเบิ่งหน่วยเด้อครับพู้น พู้น โอ้ ดกคักดกคัก ตัวนี้เป็นสวนของบ่าวติ๊กเองเด้อครับนี่ พาเบิ่งหน่วยบักแตงบ่าวติ๊ก ปลูกรอบสองดอกทดลองปลูกเบิ่งคือเพิ่นนำเพิ่นเบิ่ง เพิ่นว่ามันปลูก ได้ปลูกดีเพิ่นว่า ก็เลยลองเบิ่ง ดกอยู่ครับ แต่ว่าแห่งต้นบ่สมบูรณ์ โอ้ย นี่แต่หน่วย โอ้นะ ก็หลายหน่วยมัน หน่วยบักแตงพี่น้องเอ้ย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ก็มี ก็มี แต่ว่าใบเหลืองครับพี่น้อง เป็นโรค ฝนตก บรรยากาศข้างป่าบักแตงกับป่าข้าวบ่าวติ๊กเอง ราคาก็บ่ทันฮู้ดอก บ่าวติ๊กก็สิขายในบ้านเอา เก็บขายในหมู่บ้านเอาเนาะพี่น้อง ใครสนใจปลูกทดลองเบิ่งเด้อ บ่าวติ๊กก็ทดลองคือกันนั่นล่ะนี่ กำลังเก็บผลผลิตรอบแรก ครับ คลิปนี้ก็บ่าวติ๊กฝากไว้นำแหน่เด้อครับ ช่องบ่าวติ๊ก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวติ๊กนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวติ๊กเล็กๆน้อยๆเนาะครับ ช่องน้อยๆดอกของบ่าวติ๊กนี่ บักแตงบ่าวติ๊กเก็บมาได้แล้ว เดี๋ยวสิเก็บบักแตงต่อเนาะพี่น้องเนาะ ฝากแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ